ตายครับคราวนี้แรงแล้วแรงแล้วบอกเลยว่า ไม่รอดไอ้นนไม่เห็นสวยงามครับ <laughs> สวัสดีครับ ชาว BadNessGAMER นะฮะ และเกมที่คุณรับชมในเกม Overwatch นะครับ กับโหมดที่มีชื่อว่า Witch Hunting นะครับ Witcher Hunting หรือว่าเป็นโหมดแห่งการล่าแม่มด Witcher Hunting ว่ะ เราจะเป็นนักล่า แม่มดกันครับวันนี้
Justice ain't dispense.
ซึ่งจริงๆผมลองเข้าไปเล่นดูแล้ว ไม่ลองเล่นหรอกฮะ แค่ลองเข้ามาดูก็จะเป็น feel เหมือนซ่อนแอบนะฮะ มา Stay Hidden นะ Hunter Hunt the Witch เห็นไหม ฝั่งนู้นก็เป็น Mercy หมดเลยนะครับ เขาต้องแบบ หลบให้ได้ เพราะว่าฝั่งเราเนี่ย เราจะเป็นเหมือนคนที่จะล่าแม่มดนะฮะ ตอนนี้เราต้องตามหาครับว่าแม่มดอยู่ตรงไหนกันครับ ซึ่งถ้าเป็นตามกฎปกติทั่วไปของเกมซ่อนแอบอ้าว อ้าว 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 มันบินแน่ๆเลยครับ เอ้า what อะไร <laughs> วะเนี่ย แปลว่าเขาบินกันครับ <laughs>
Easy. Rest in peace.
มันเล่นอะไรกันว่าบินตายเหรอ <laughs> โอ้อย่างนี้ก็ได้เหรอฮะ แล้วซิมนี่เอามาทำอะไรฮะ ซิมมี skin ล่าแม่มดด้วยเหรอ เนี่ยเหมือนเดิม <laughs> อ๋อห้ามใช้อ๋อไม่ควรใช้แฟลชโอเคได้ โอเค โอเค
Justice ain't dispenses.
อ้าวลืมเปลี่ยนภาษาไม่เป็นไร รับทราบ
Much obliged.
I'm Roger that นะ
Hello.
Acknowledge
Acknowledged.
รับทราบครับมาผมว่าผมไม่ไปบิน คือเขาน่าจะบินออกไปนอกไอ้นี่เว้ยแล้วแบบ บินไปบินมาแล้วก็ร่วงอะฮะ คนนึงตกกันหมด <laughs> โอเค เป็นชัยชนะที่งงๆ แต่ก็ชนะนะฮะ โอเค เราจะมาตามหาแม่มดกันฮะ แม่มดจ๋าเจ้าอยู่ที่ไหน เสียงเดินว่ะ เสียงเดินว่ะ แต่เขาชุบได้นะ เขาชุบได้นะ สวยมาก ข้างหน้าหนึ่งตัว ข้างหน้าหนึ่งตัว ไปยิงไปยิงแม่มดฆ่ามันให้หมด เราต้องล้างบางมัน เพื่อนยิงไม่โดน สวย เพื่อนต่อยเอาก็ได้ เอ้ย จะปะอะอะเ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 อะ ไม่ให้ตายง่ายๆหรอกไอ้หนู สุดท้ายครับโอ้โหมัน
Hey.
balance จริงๆมันก็ balance แต่ว่าจริงๆควรจะมีคนเดียวนะ อีกตัวอยู่ไหนวะ แม่มดตัวสุดท้ายอยู่ไหนจ๊ะ เหวน แม่มดครับ ชนะอยู่แล้วครับผมเพราะเราฆ่าไปจริงๆมันต้องแอบให้เนียนนะฮะถ้าเกิดแบบมาโผล่ให้เห็นก็จบนะฮะแบบนี้ฮะ โอเคอ่ะเอ๊ะเจ็บ ขอโทษครับขอโทษขอโทษขอโทษครับที่ปาแฟด sorry sorry ให้เพิ่มเลือดเพิ่มก่อนให้แอบหันหลังหันหลังหันหลัง นับ1 10นะ1 2 3 10ครับยิงครับมา ไปไหนแล้ว โอ้เอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้จะปะเฮ้ยอะปะเอ้ยเรียบร้อยครับ
I hear you.
<laughs> ได้เหรอวะ มันไม่ balance เหรอผมว่ามันก็โอเคนะ หรอไม่ balance เหรอวะ ก็โอเคแหละไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะฮะ เราลองเล่นเอาเหลือคนเดียวแล้ววะ มา ลองดูลองดู เราที่เหลือคนเดียวแล้วฮะโอกาสชนะผมนี่เริ่มยากแล้วนะฮะเมื่อกี้เขายิงที่ผ่านแล้วนะเพื่อนเรามา เรามาล่าแม่มดกันเถอะครับ ตอนนี้เราล่าคนเดียวแล้วฮะจริงๆฝั่งนี้มีแค่คนเดียวก็ได้นะผม match point แล้วนะเพราะว่ามันได้เปรียบอะเพราะมันเดียวตายแล้วมันเป็นแม็กครีอะมันไม่ต้องวิ่งไปต่อยอะครับมันยิงเอาเลย นะฮะก็รอดูว่าเขาจะมาผมไปทางขวามันดีกว่านะครับผม ต้องมีตัวมาทางซ้ายเยอะเชื่อผมดิ มองดีๆฮะมองดีๆครับตอนนี้ผม เห็น เขาชุบเพื่อนได้ปะวะ ทางขวาน่าจะมีคนอีกผมว่า ชุบแล้ว ตายซ้ายหนู ไปไหนเพื่อนล่าแม่มดปะล่ะ ไปไหนวะไปไหนแล้ววะ ไปไหนเพื่อน เรียบร้อย อีก2ตัว ถ้าเราหาไม่เจอเราก็แพ้เหมือนกันนะ อยู่ไหนวะอีก2ตัว เมค1แม็กครี เขาจะมาชุบเพื่อนไหม ผมว่าเขาน่าจะ อยู่ไหนวะอยู่ในบ้านเหรอผมว่าไม่น่าจะอยู่ในบ้านครับเอาละความยากผมมาแล้วตอนนี้ ยังไงดี ยูทูบเบอร์ใช่ทำไมเหรอ ไหนวะ เฮ้ยจะหาไม่เจอนี่เราแพ้เนี่ยหาไม่เจอเนี่ย นั่งเนียน เราเจอตรออ๋อตรงนี้ที่เขาโดดลงมานี่เอง ดูด พิมพ์ตอบไม่ได้พิมพ์ตอบไม่ได้เขาอยู่ใน point ไหม Yes yes I'm YouTuber yes โอเค อยู่ไหนวะไอตัวหนึ่ง แอบอยู่ไหนอะ พี่เอง นี่เห็นแล้ว ชิบหายแล้วอย่าไม่อยากรอโอ้ โอ้ไปไหนแล้ว ชิบหายแล้ว โอ้ my god เอ้ย ถ่าย ไม่รู้น้องเป็นใครครับ Hot Head Man นะฮะยินดีที่เล่นด้วยกันนะครับผม โอเค น้องต้องจัดการมันให้หมดเว้ยเราต้องชนะไปด้วยกันเว้ยวินสุดท้ายแล้วเว้ย สู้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  <laughs> มาครับ จัดไป
Justice ain't
นะฮะแล้วถ้าน้องมีไมค์นี่มันจะบันเทิงมากเลยนะฮะ Let's go ไปฮะ นะฮะน้องพูดแล้วเมื่อกี้สองน้องพูดป่ะ เฮ้ยสวยสวยนี่ teleport เนี่ยเรามี teleport แล้วครับผมเร็วแน่นอนคราวนี้ละมึงหนีไม่ทันแล้วเพื่อน ผมเมื่อกี้มั้ย เขาเล่นดีจริงๆมันก็สู้ได้เห็นไหมเขาเข้าไปชุบก็จบแล้วอะ มันอยู่ข้างบนอยู่ข้างบนข้างหน้าข้างหน้านั่นแหละข้างหน้าขึ้นไปเลยขึ้นไปเลย ขึ้นไปเลยขึ้นไปเลย ตาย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  จัดไปจัดไป มีอีกเปล่าที่บ้านเธอมีอีกไหม ต้องดักไว้ครับคือถ้าเขามาชุบอะโอกาสแพ้เราสูงมาก โอเคมองดีๆฮะ มองตามปุ๊บ
Oh, excuse me. Who's got the hot hand?
เฮ้ยมันชุบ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  ไหนวะ ทำไมหน้ายังติดอยู่เลย เป็นไรอันนี้คือเป็นอะไรทุกที ไปไหนแล้ววะ นี่มีโอกาสเสมอแล้วเนี่ย แยกกันแยกกันแยกกันหาแยกกันหา ยิงสดงดเชื่อบัวทวง จบแล้วล่ะเพื่อนจะชุบตรงไหน50 วิเว้ย อะไรคราวนี้ จบแน่นอนบอกเลยว่าแม่มดมันจะไม่มีเหลืออยู่บนโลกนี้แล้วพ่อจัดการให้หมด อยู่ไหนวะ ยังไงดีอยู่ไหนวะ แถวๆนี้แหละผมเชื่อว่าเขาต้องมาชุบเพื่อนเว้ย มาแล้ว30 วิสุดท้ายครับมีเสียงชุบเมื่อไหร่เนี่ยเราวิ่งแน่นอนฮะ มา คราวนี้เรามี2คนแล้วเว้ยเราไม่แพ้แล้วเว้ยอันนั้นปลาอะไรวะน่ะ มาเราดักครับ ถ้าเขาไม่มาชุบเพื่อนก็จบเอ้าออกเกม <laughs> ชนะเฉยอย่างนี้ก็ได้แหละครับออกเกมแม่งเลยนะฮะ ดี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 แหมอุตส่าห์มาล่าแม่มดออกเกมหนีซะงั้นอ่ะมันต้องได้แล้วครับยิงขนาดนั้นนะฮะโอ้โหสุดยอดไปเลยครับผม แหมมัน ดูช็อตนี้ครับเป็นช็อตที่ยิงโดนได้ไงก็งงเหมือนกันนะฮะ หนึ่งนัดนะฮะ โป๊ะโป๊ะโอ้โหโคตรเท่ ยังกับ aimbot <laughs> solo queue มันต้อง solo queue แล้วยิงอยู่คนเดียวนะฮะ มาอีกสักหนึ่งเกม นะมาล่าแม่มดกันต่อครับผม ยังไงดีไอ้ตานี้น้องเล่นแม็คครีบ้างเดี๋ยวพี่เล่นซิมเมง สลับกันบ้างมันจะเล่นไหมเนี่ย เนาะแม็คครีหน่อยฮัลโหลฮัลโหลน้องได้ยินพี่ไหมโอ้ อ้าว น้องไม่อยู่แล้วอะ
The true enemy of humanity is
ช่างมันครับไม่เป็นไรฮะเรามาเล่น โอ้ด่านนี้ บอกเลยว่าหน้าสั่นนะบอกเลย แล้วก็มีตัวแรเล่นก็เล่นบ้างนะตัวนี้ skin นี้ผมก็ไม่ได้เล่น เจอกูปั๊บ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 
Warded in place.
ปั๊บ โอ้มันไม่ได้แรงขนาดนั้นมันไม่ได้แรงขนาดนั้นคลิกขวาไม่ได้ด้วยโอ้จีครับมันไม่ ตายหนึ่งฮะ ตายสองครับสุดยอด โอ้โอ้แล้วไปหมดปะล่ะเพื่อน
Fences in place.
มันฮิวมันฮิวสู้มันฮิวสู้ มาเดี๋ยวเพื่อนเราจีเราก็จีสู้ได้ damage เราก็แรงนะเว้ยเพื่อน Reload ตายครับคราวนี้แรงแล้วแรงแล้วบอกเลยว่า ไม่รอดไอ้นนไม่ สวยงามครับ <laughs> ดูขี้โกงมาวะ <laughs> มาคีดีกว่า แต่มาคีมาทีเดียวตายนะฮะ คือจริงๆเขาฮิวสู้ได้เว้ยแต่ว่า เราจี่รัวๆไงเข้าใจ feel ป่ะเราจี่ตามแล้วยิ่งจี่ damage มันยิ่งเพิ่มครับ มันก็ยากนะ ฝั่งนู้นน่ะยาก <laughs> มาแต่ขี้ขวาไม่ได้นะครับคือถ้าใครแบบเป็นคนที่แบบ
The true enemy of
aim ไม่โดนเนี่ยยากมากโหมดนี้นะฮะ
My teleporter is online.
ไป ไปมันเหม็นมันเหม็นมา
Sentry ward in place.
ไปไหนเพื่อน ฆ่ามันโอ้โห ไปไหนวะ ตายตาย ตายหนึ่งครับ มาสักไกลเลย มีเสียงตัวอยู่แถวนี้ฮะไอ้ มาขี่ต้องหาแล้วมาเคลียร์ อยู่บ้านเปล่า อยู่ในบ้านหรือเปล่าครับ โอ้ย อันนี้นะ จีตามเลยครับผมสบายครับบอกเลย สวย เราจีตามแล้วก็ทิ้งไว้ตรง นี้เลยฮะ
From light into being.
<laughs> ใครจะกล้ามาชุบล่ะบอกเลย ชุบก็ตายบอกเลยว่าเดินมานี่คืนเดียวหายข้างในน่าจะมีตัวผมว่า อาจจะยังมีคนที่แบบใจกล้าไง มีป้ามีป้ามันเหม็นมันเหม็นมาแล้วมันเหม็นไม่มีหรอ ว้าแย่จังเลย อุ้ย3 ตัว โอ้ยเห็นแล้วเห็นแล้วไอ้หน่อย <laughs> สวัสดีจ้าสวยครับ จีต่อจีต่อไม่รอแล้วนะ เสียงอะไรวะอ๋อเสียงปืนผมเหรอ ปืนเพิ่มเองเหรอครับ อ๋อไม่ได้เพิ่มนะ เอาเว้ยตัวสุดท้ายครับจะชุบยังไงครับ คือถ้าเอาชุบได้ก็เสมอนะฮะ ด่านมันใหญ่มากเลยนะ โอเคตรงนี้ไปไม่ได้นะครับ อีกตัวอยู่ไหนวะ ก็ต้องเหลือตัวหนึ่งอะ เราต้องวางไอ้นั่นไว้เราต้องอย่าให้เขาชุบก็พอ ผมเสียเขาอ้อมชุบตัวเนี้ยฮะดูท่าตาย ตายได้อนาถจิตมากโอเคดักไว้ฮะดักไว้ดักไว้อย่าให้มันชุบนะ อย่าให้มันชุบนะ3 2 1โอเคแล้วครับ yeah ชนะเว้ย yeah เฮ้ยจริงๆผมว่า ซิมเมต้าแม่งโกงกว่าแม็กคีอีกนะ เออจริงๆนะโดยส่วนตัวผมคิดว่า ด้วยความที่ซิมเมต้ามันเป็นตัวที่ และไอ้ skill ป้อมมันอะ น่ากลัวนะอย่าคิดว่าเอ้ยมันทำอะไรไม่ได้ damage มันน่ากลัวมากเลยนะฮะ เออ มาลุยต่อ
The true enemy
<laughs> ดูแบบเราเอาเปรียบคนอื่นมากๆนะฮะไปครับ เหมือนเหวน match point ครับ โอเคฮะ ผมอะไรโลกอะไรผมชอบกด tab บ่อยๆก็ไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกันนะ ปั๊บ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  อุ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วเหยื่อมาแล้วเหยื่อมาแล้วเหยื่อมาแล้ว เดี๋ยววะไปไหนแล้ววะ อุ้ยแต่ปืนเราเสียเปรียบแล้วนะปืนเรามันยิงไม่ถึง แต่ถ้าจีโดนแล้วอ่ะตายมึงตายจบแล้วจริงๆถ้าเขาฮิวสู้เขาก็สู้เราได้นะ เฮ้ยมีตัวโดนจี มีตัวโดนจีครับเมื่อกี้ เพื่อนยิงแล้วฮะจัดไปสวยงาม น้องชื่ออะไรนะแมทเอาไม่ใช่สควอ เอาสควอไปอ๋อพี่ฝั่งตรงข้าม ฮอตเฮดอ้าวอ้าวอ้าว
Kampf ist noch nicht vorbei.
อะไรอะไรผ้าใบผ้าใบนะ ไหนแล้ววะ เอาบ๊ายบายเพื่อนโชคดีเอาลงไปตายแล้วน่ะ ตอนนี้มีตัวนะ ไปไหนเพื่อนมันแหวนเน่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  อย่าคิดว่าตามไม่ทันอย่าคิดว่าตามไม่ทัน สวยครับ
Shameful.
3ตัวฮะตอนนี้ด่านนี้มันใหญ่ไงมันหายากแล้วครับ จะมีตัวแอบตามกอไผ่ไหมอีก57วิครับ โอเคมีไหมอ่ะ เฮ้ยเราต้องหาแล้วครับเราต้องหาฮอตเฮดแมนอุตส่าห์ได้เล่นด้วยกันฮะอยู่ฝั่งตรงข้ามดี พอเสียใจ อยู่ไหนวะ ผมว่ามีโอกาสที่เขาจะมาแอบบ้านเราเว้ย ผมเชื่ออย่างนั้นว่าเป็นผมผมก็จะมาแอบจริงๆอีกตัวอยู่ไหนวะ เอ้า What Are you seriously นั่นไงมีตัวอยู่จริงนะ แม่งเอ้ย ไปไหนแล้ววะ มันเร็วกว่าเรามาก
Sentry ward in place.
จีมัน จีมัน
That was for your own.
วู้เอ้า ชนะเฉย <laughs> อะไรวะเนี่ย ดูท่าด้วยท่านี่มาเต็มมากนะครับผม <laughs> กองซ่าแล้วครับจีขนาดนี้นะฮะปรับ เขาเรียกว่าฤดูกาลในการล่าแม่มดนะคือจริงๆ เนี่ยถ้ามันฮิวสู้อะครับจริงๆถ้าเขาฮิวสัก3คน4คนนะผมฆ่าไม่ตายนะ แต่ด้วยความที่มัน โอ้โหมันทำอะไรไม่ได้ก็เข้าใจแล้วว่ามันยิงอะไรไม่ได้ก็เข้าใจนะฮะแต่ก็มันดีชอบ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  <laughs> พอเริ่มไปฝั่งรับ
A performance worthy of repetition.
ฝั่งหาเนี่ยชอบมาก นะฮะมาสู้ปันฆ่าเขาได้ไงแต่ฝั่งหนีเนี่ยหนีอย่างเดียวนะฮะ <coughs> จัดอีกสักเกมได้ไหมเผื่อไม่จุใจ จริงๆมันก็ 10 กว่านาทีแล้วนะรวมๆกัน 2เกมแต่
Just to save you suspense.
ขอหน่อยอีก1เกมนะอันนี้แบบเป็น map ที่ค่อนข้างใหญ่มากๆเลยนะครับผมสำหรับ map อะไรวะ Nepal Village นะครับผมก็โอเคเป็นแม็กครีทั้งคู่ครับ เรียกว่าเราจะเอาตัวที่เทพที่สุดมาเล่นแน่นอน <laughs> ซึ่งจะบอกว่าเดี๋ยวน่าจะ คลิปต่อไปนะฮะ ไหนๆแล้วก็เป็นฝั่งที่ล่าแม่มดแล้วเนาะ part ต่อไปเนี่ยเราจะเป็นแม่มดให้เขาล่ากันบ้างนะฮะ เราดูได้เลย โอ้โอ้เสียงว่ะ แหวนแหวน แหวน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 นะ อาจะปะจะยิงไม่โดนอะทำไมยิงไม่โดนทำไมยิงไม่โดนไว้ก่อนอะจ้าจ้าโป๊ะอาจะปะเฮ้ย เรื่องเยอะจังอ้าโอ้โหมันยิงยากจังวะเสียใจว่ะ เสียใจว่ะยิงนี่ก็ได้อะ <laughs> ปล่อยไปก่อนโอ้โหอันนี้คือเนียนปะ เนียนปะถามจริง โน <laughs> กำลังแอบอยู่ดีๆ ไอ้ตัวเมื่อกี้ตายเหรอ แย่จังเลยนะเอ๊ะโป๊ะสวัสดีจ้า <laughs> Yeah 1-0 ครับผมโอ้บอกเลยว่า สบายใจ แต่สลับโชว์เลยเกมเมื่อกี้เราเอาแมคครีแล้วเอาซิมเมตรามั่งแต่ซิมเมตรามันก็น่าเบื่อนะไม่น่าเบื่อหรอกขี้เกียจวิ่งตามเอาแมคครีแบบเทพๆมาไล่ตบดีกว่ายิงแบบชิวๆนะฮะนัดเดียวจอดนะครับผมสบายๆสบายๆเลยทีเดียว นะฮะจะดูฝั่งนู้นจะแอบได้ไหมนะ
Just
มาลองดูกัน
spend
ไปครับ 3 2 1 let's go มา เราจะไปที่เดิมของเราผมเชื่อว่าคือด้วยความที่ฝั่งนู้นก็จะหาที่แอบยากนิดนึงเพราะว่าเรามีไอ้นี่ไงเรามี skill ไอ้นี่ไงพุ่งไงพุ่งตัวทำให้เราวิ่งเร็วขึ้นนะฮะ speed ก็แต่เมลซี่ speed เร็วกว่านะ ที่ผมตอนวิ่งตามเนี่ยรู้เลยว่า speed เขาเร็วกว่าเรา จริงๆตรงเนี้ยครับมันจะเห็นแล้วว่าถ้ามาทางเนี้ย อ๋อจ้าปะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
Best head for the hills.
เฮ้ยมองอยู่
I'm on fire.
แอบมองอยู่นะจ๊ะเธอ มีคนมาทางนี้หรือเปล่านะ อ๋อเสียงธงนะ อยู่ที่เดิมเปล่า สวัสดีครับ
Hey.
เอ้ยสวัสดีว่าไง เออ ไงยิงแบบเทพๆ <laughs> ตัวสุดท้ายผมมาชนะอยู่แล้วครับผมเรียบร้อยครับ หาที่แอบกันไม่ได้เลยสิครับ <laughs> ดูผมขี้โกงเหมือน OP ใช่ไหม มันจะชนะยังไงวะแก <laughs> คือจริงๆมันต้องหาที่แอบดีๆครับแต่ว่า แบบนี้มันก็ใหญ่ขึ้นนะแต่ก็เราดูว่ามันจะแอบยังไงคือจริงๆมันมีหลายรูปแบบในการเล่นแต่ว่านี่คือเราก็นะ เล่นนี่มาดีกว่าไปไล่จีกันดีกว่าทุกคน
The true enemy of humanity.
เราจะไปล่าแม่มดกันฮะแต่งตัวปีศาจไปล่าแม่มดนะฮะมันเรียกว่ามังกรล่าแม่มด ไปครับผมไปครับผมมาส่งกับท่าน ไปครับเราจะวิ่งกันไปตรงไหนดี โอเค
Casting a sentry.
เอ้ามีคนไอ้นี่ว่ะ เอ้า เรียกว่ามีคนฆ่าตัวตายนะฮะชิวๆกันไป โดนจีมันแหวนเอาไปไหนเพื่อนไปไหนดิ มา ดิ
Sentry summoned.
อุ้ยมีตัวฮิวว่ะ มีตัวฮิวโดนจีเดี๋ยวอย่างงี้วิ่งไป ไปไหนเพื่อน ไปด้วยไปด้วยเมื่อกี้ยิงมันหน่อยเร็ว
From light into being.
อุ้ยหนีมีคนหนีว่ะ วิ่งตามมัน จะตายแล้วล่ะเอ้า
Raksha Pranali Samrigit.
ไปไหนเพื่อน เอ๊จีแบบกรุงติง <laughs> มันชนะอยู่แล้วครับผมเมื่อกี้เขาฆ่าตัวตายกันไป3คน <laughs> so ชิวๆสบายสบายเบอร์สบาย
Greetings.
ไปไหนแล้วเพื่อนอีกตัวหนึ่ง มันไหว ไปไหนเพื่อน เออ <laughs> perfect GG ไป GG ไปเออ GG ไปมัน GG เหรอวะ โอ้โหชอบท่า10เมตาจริงๆฮะเป็นท่าที่สุดมากๆเลยนะครับผม อ๋อกล้องซ่าด้วยว่ะ เออ ชิวๆชิวๆ มาทำอะไรวะ ทำอะไร โอ้ปับปับปับอ๋อแค่นี้เหรอยิง2ตัว อ๋อแค่นี้ก็ได้เหรอครับ <laughs> แค่นี้ก็ได้เนาะเท่ๆนะฮะ โอเคนะครับก็จบกันไปแล้วนะแบบอะไรนะเรียกว่าโหมดอะไรนะล่าแม่มดนะฮะเรียกได้ว่าเราเป็นนักล่าแม่มดมืออาชีพจริงๆนะเรียกได้ว่าจัดการแบบรัวๆยิงแบบ นี่ก็เอ็มบอทนะครับผมนะฮะก็รอดูคลิปต่อไปได้เลยนะสำหรับอะไรนะฝั่งแม่มดเดี๋ยวคลิปต่อไปเนี่ยเราจะเล่นเป็นแม่มดกันบ้างนะครับก็ไว้รอดูกันได้เลยนะครับนี่ช่อง BADNESS GAMER ช่องนี้นี่เองอะไรวะ <laughs> โอเคพบกันใหม่คลิปต่อไปอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์เพื่อกำลังใจให้ gongza ด้วยนะครับผมส่วนวันนี้เอาไว้แค่นี้กันครับพบกันใหม่คลิปต่อไปครับผมสวัสดีครับ ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมไปกดไลค์แฟนเพจ BADNESS GAMER เพื่อติดตาม live stream ทุกวันกดถูกใจเพจและอย่าลืมกดเห็นโพสต์ก่อนเพื่อติดตาม live stream ทุกๆวันอย่าลืมมากดไลค์กันนะครับบาย